สวัสดีครับ ชื่อพงศพัฒน์ ธินราชครับผม ชื่อเล่นชื่อวินนะฮะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับผม มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะฮะ ก็สถานที่ที่สนใจในมหาลัยก็จะเป็นโรงยิมกับเอ่อฟิตเนสในมหาวิทยาลัยนะฮะ พอดีเป็นวัยรุ่นต้องออกกำลังกายเยอะๆนะฮะ เพื่อสุขภาพแข็งแรงของเรานะครับผม แล้วก็เรื่อง BU Ranger ฮะ ก็เห็นพวกพี่เขาบอกว่าจะมีการอบรมเกี่ยวกับการเป็นพิธีกรนะฮะ พอดีผมสนใจทางด้านนี้นะฮะ อยากให้อยากจะเข้ามาสมัคร แล้วก็อยากจะมีผลงานถ่ายโฆษณากับมหาวิทยาลัยด้วย อยู่มหาลัยมาสี่ปีแล้วนะฮะ ไม่มีผลงานอะไรกับมหาลัยเลย มันดูเป็นดูแบบมาเรียนแบบมาเรียนเฉยๆแล้วก็กลับบ้านนะฮะ มันดูแปลกๆ ก็ก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากเลือกผมด้วยนะครับ ผมอยากจะเป็นจริงๆนะฮะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ สวัสดีครับ